สวัสดีครับ Banna Garage ครับ นี่ NX500 นะฮะมาเซ็ทโช้คหน้านะครับเพิ่งได้รับรถมาเลยนะครับ ก็ขี่สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ไว้มีตังค์แล้วเดี๋ยวมาติดตั้งโช้คหลังกันนะครับ โช้คหลังเนี่ยจำเป็นนะครับจำเป็นเพราะว่าขี่แล้วมันจะนุ่มนะครับ สบายโช้คไปเซ็ตน้ำมันกัน โช้คหน้านะครับ NX500 นะครับก็เป็นโช้คของโชว่านะครับก็เป็นโช้คที่ทันสมัย หลายคนถามนะใส่สปริงไหมใส่นู่นใส่นี่ไหมไม่ต้องใส่นะครับ เชื่อผมนะครับ เงินเหลือก็ไปใส่โช้คหลังนะครับ ตัวนี้มาหาผมนะครับเซ็ทโช้คหน้าด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับโช้คก็จะมี performance ที่สูงขึ้นบางคนจะมาแซะผมต่อนะครับ บอกว่าผมเก่งกว่าวิศวกร Honda ก็ไม่เชิงนะครับคือโช้คพวกนี้มันทำมาใช้งานได้ดีประมาณหนึ่ง คือถ้าต้องการ performance ที่สูงขึ้นเราก็ทำการอัปเกรดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขี่ ธรรมดานะครับ ขี่คนเดียวมีกล่องหลังใบเดียวไม่มีคนซ้อนนะครับ ถามว่าไม่ทำอะไรเลยได้ไหมก็ได้นะครับโช้คหลังก็ไม่ต้องทำโช้คหน้าก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการ performance ที่สูงขึ้นนะครับ ก็นำมาเซตได้นะครับทำตรงนี้นะครับไม่ต้องไปทำเยอะนะครับ บางคนแบบว่า มีสปริงมีคาทิกมีอะไรขายเงี้ยซึ่งผมมองว่าไม่จำเป็นเลยนะครับ เงินเหลือจริง ๆ จัดๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรไปใส่โช้คหลังครับ นะครับ ใส่โช้คหลังอัพสปริง 150 นิวตันนะครับ จบกว่านะครับ ไปครับลงมือถอดวาล์วมาล้างนะครับ drain น้ำมันเก่าออกนะครับ แล้วก็เซตน้ำมันของ Ohlins เข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ทโช้คหน้าน้ำมัน Ohlins นะครับไร้ริ้วรอยนะครับ เพราะว่าประแจเราก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เราไม่ใช้บล็อกเหล็กนานแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้มันยังไม่มีนะครับ มันจะไซส์มันจะไม่มีนะตอนนี้ก็ มีสำหรับ CB 500X NX 500 นะครับ ตรงรุ่นแล้วนะครับ ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ จังหวะการยุบการยืดตัวนะครับ ในจังหวะ rebound compression ของ NX 500 หลังจากที่เรา setting น้ำมัน Ohlins นะครับ นุ่มหนึบนะครับ คุ้มค่านะครับ ไม่ต้องไปทำเยอะนะครับทำเยอะเดี๋ยวออกทะเลอีกนะครับ สนใจแวะมาใช้บริการนะครับ Banna Garage ครับ